วันที่ 13 กรกฎาคม พุทธศักราช 2436 เวลา 18 นาฬิกาเศษ ขณะนั้นฝนตกหนัก อากาศขมุกขมัว เรือของฝรั่งเศสทั้งสามลำได้เคลื่อนเข้ามาใกล้ป้อมพระจุลจอมเกล้า ปืนที่ป้อมพระจุลจอมเกล้าเป็นปืนใหญ่สมัยใหม่ได้ยิงเตือน แต่เรือรบฝรั่งเศสไม่ยอมหยุดและยิงโต้ตอบ การรบที่ปากแม่น้ำเจ้าพระยาครั้งนั้นเป็นไปอย่างดุเดือด บริเวณปากอ่าวมีสายโซ่ขึงไว้เป็นแนวอย่างแข็งแรง เหลือช่องให้เรือผ่านเข้าออกได้ราว 80 เมตร และยังได้วางระเบิดตอร์ปิโดไว้อีกด้วย พอเลยแนวกีดขวางเข้าไป มีเรือสยาม9 ลำจอดเรียงรายกันอยู่ ปืนหัวเรือเหล่านี้ได้ร่วมยิงกับป้อมพระจุลจอมเกล้าด้วย เรือรบของฝรั่งเศสเดินหน้าเต็มตัวพุ่งเข้าชนเครื่องกีดขวาง ขณะที่เรือแองกองสตังแล่นเข้าไปใกล้ป้อมพระจุลจอมเกล้า ตอร์ปิโดลูกหนึ่งได้ระเบิดข้างหน้าเรือแต่ไม่ถูกเรือ เรือแองกองสตังสามารถแล่นผ่านแนวกีดขวางพร้อมทั้งสู้รบกับเรือมูรธาวสิทธิสวัสดิ์ เรือมกุฎราชกุมารและเรือปืนของสยามที่เรียงรายทั้งสองแนว เรือโกแมทซึ่งแล่นตามเรือแองกองสตังผ่านกองเรือสยามได้ระดมยิงโต้ตอบไปมาทั้งปืนกลและปืนใหญ่ราวหาฝน ผลการสู้รบ เรือชองแบปติสเซ ที่เป็นเรือนำร่องของฝรั่งเศสถูกยิงเกยตื้น ทหารเสียชีวิต3นายบาดเจ็บ3นาย ทหารสยามเสียชีวิต3นายบาดเจ็บ41นาย แต่เรือรบฝรั่งเศสทั้งสองลำสามารถแล่นขึ้นมาจอดที่หน้าสถานทูตฝรั่งเศสได้ และตรึงเรือเป็นแนวอยู่ตรงหน้าพระบรมมหาราชวัง ในวันนั้น พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวโปรดเกล้าให้มีประกาศว่า
อย่าได้ตื่นตกใจว่าจะมีการรบพุ่ง รัฐบาลได้เตรียมการป้องกันชีวิตและทรัพย์สินของราษฎรแล้ว อีกทั้งมีการเจรจากับฝรั่งเศส ทั้งที่กรุงปารีสและกรุงเทพด้วย
ฝ่ายสยามได้ประท้วงรัฐบาลฝรั่งเศสและเรียกร้องให้ถอนเรือรบออกไป แต่รัฐบาลฝรั่งเศสได้สั่งให้นายออกุสปาวี ทูตฝรั่งเศสประจำกรุงเทพยื่นคำขาดต่อสยาม ว่าสยามต้องสละสิทธิ์ในดินแดนฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง พร้อมกับรื้อถอนด่านในบริเวณดังกล่าว ลงโทษผู้ที่ต่อสู้กับฝรั่งเศส จ่ายค่าปรับไหมและค่าทำขวัญเป็นเงิน3 ล้านฟรัง และต้องตอบคำขาดภายใน 48 ชั่วโมง รัฐบาลสยามพยายามขอความช่วยเหลือจากอังกฤษ แต่ไม่ได้รับคำตอบที่ชัดเจน จึงตอบคำขาดในวันที่ 22 กรกฎาคม พุทธศักราช 2436 โดยสยามยินยอมและโต้แย้งบางประเด็น เช่น เงินค่าปรับไหม และค่าทำขวัญน่าจะเกินความเป็นจริง
เรายินดียกให้ท่าน แต่เงิน3 ล้านฟรังเราหาให้ท่านได้ไม่ทันหรอก
ฝรั่งเศสไม่พอใจคำตอบของสยาม ถือว่าสยามปฏิเสธคำขาด จึงตัดความสัมพันธ์ทางการทูตลงในวันที่ 26 กรกฎาคม ฝรั่งเศสได้ถอนเรือรบทั้ง3ลำออก และไปยึดเกาะสีชัง ประกาศปิดอ่าวสยามโดยให้เวลา3วัน สำหรับเรือต่างๆที่จะถอนสมอออกไป ครั้นถึงวันที่ 29 กรกฎาคม ฝรั่งเศสได้ขยายพื้นที่การปิดล้อมเพิ่มขึ้น สถานการณ์ยิ่งเลวร้ายลงไปเรื่อยๆ สยามจึงแจ้งให้ฝรั่งเศสทราบว่าจะรับคำขาด เพื่อไม่ให้เกิดอันตรายแก่ชีวิตและทรัพย์สินของคนสยามและชาวต่างประเทศ แต่ฝรั่งเศสยังเรียกร้องเพิ่มเติมว่าจะยึดปากน้ำและจันทบุรีไว้ จนกว่าสยามจะถอนกำลังที่อยู่ทางฝั่งซ้ายแม่น้ำโขงจนหมดสิ้น เมื่อสยามยอมรับข้อเรียกร้องเพิ่มเติม การปิดล้อมปากน้ำจึงยุติลง ในต้นเดือนสิงหาคม แต่ฝรั่งเศสได้ถอนกำลังไปยึดเมืองจันทบุรีไว้แทน โดยประจำอยู่ที่แหลมสิงห์ จนกระทั่งวันที่ 3 ตุลาคม พุทธศักราช 2436 นายปาวี กงสุลฝรั่งเศสประจำกรุงเทพ ได้บีบบังคับให้รัฐบาลสยาม ยอมตกลงทำสัญญาสงบศึก และลงนามในสนธิสัญญาสยามฝรั่งเศส ณ ที่ทำการราชวัลลภ ในพระบรมมหาราชวัง ซึ่งมีสาระสำคัญดังนี้ 1. สยามยอมยกดินแดนฝั่งซ้ายของแม่น้ำโขง รวมทั้งเกาะในแม่น้ำให้ฝรั่งเศส 2. สยามจะไม่สร้างด่าน ค่าย ที่อยู่ของทหารในเขต 25 กิโลเมตร บนฝั่งขวาแม่น้ำโขง 3. ฝรั่งเศสจะตั้งกงสุลในที่ใดๆก็ได้ เช่น ที่นครราชสีมาเป็นต้น นอกจากนี้ สยามยังต้องจ่ายเงินค่าปฏิกรรมสงคราม และค่าทำขวัญตามคำขาดของฝรั่งเศส เป็นเงิน 3 ล้านฟรัง ทั้งนี้ฝรั่งเศสจะยึดเมืองจันทบุรีไว้เป็นประกัน จนกว่าสยามจะปฏิบัติตามพันธสัญญาได้ครบถ้วน สนธิสัญญาฉบับนี้ก่อความเสียหายอย่างใหญ่หลวงแก่ประเทศชาติ เพราะเป็นการสูญเสียทั้งดินแดน เงินทอง และเกียรติภูมิของชาติ กล่าวคือต้องเสียดินแดนที่เป็นประเทศราชพื้นใหญ่ คือลาว ทางฝั่งซ้ายแม่น้ำโขง